สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเล่าเรื่องลึกลับอีกเรื่องที่น่าสนใจ เล่าสั้นๆ จบในตอนให้คุณฟังได้ทุกที่เหมือนเดิม กดติดตามไว้ จะมีเรื่องใหม่ๆ มาให้ฟังทุกสัปดาห์นะคะ เรื่องโรคหัวเราะระบาด เหตุการณ์แปลกที่เกิดขึ้นจริงในแอฟริกา ในปี 1962 ที่ประเทศแทนซาเนีย ซึ่งในตอนนั้นยังใช้ชื่อว่าแทนกันยิกา ได้เกิดเหตุการณ์ที่ดูเผินๆ อาจเหมือนเรื่องตลกหรือเข้าใจผิด แต่มันกลับกลายเป็นเหตุการณ์ลึกลับทางจิตวิทยาที่สร้างความโกลาหลและส่งผลกระทบต่อชีวิตผู้คนจำนวนมาก จุดเริ่มต้นของโรคนี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนหญิงล้วนแห่งหนึ่งในหมู่บ้าน คาชาชา ใกล้กับทะเลสาบวิกตอเรีย เด็กนักเรียนหญิง3คนเกิดอาการหัวเราะอย่างควบคุมไม่ได้ จากนั้นไม่นาน เพื่อนนักเรียนในโรงเรียนก็เริ่มแสดงอาการเดียวกัน หัวเราะแบบไม่มีเหตุผล หยุดไม่ได้ บางคนหัวเราะต่อเนื่องนานนับชั่วโมง บางรายถึงขั้นเป็นวันๆ สิ่งที่แปลกคืออาการหัวเราะเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากความขำขัน หรือความสุขเลยแม้แต่น้อย